วัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณย่าจันหอมสตอรี่นะคะ ว้าวว้าวนี่ไงลูกสาวของเราไปแล้วไปแล้ว <laughs> ไปดังใจสมความมุ่งมา่ปรารถนานะคะ ข่าวดีเมื่อวานที่นะคะแอดย่าเกริ่นไปนะคะว่าเออมีพี่น้องของเรานะคะว่าเออลูกสาวเรามีข่าวดีกับอาจารย์จิมมี่ภูไทยนะคะ ว้าว เยี่ยมมากเลย อืมสุดท้ายเราก็มีข่าวดีตอนนี้ลูกสาว ไปที่ไหนนะคะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้คุณทิพย์ <laughs> ขอบคุณคุณทิพย์มากๆเลยนะคะ อืม ดีใจหลายหลายเด้อนะจ๊ะพ่อพ่อแม่แม่เอ้ยนะคะ <laughs> ลูกสาวเรา จะได้มีผลงานใหม่นะคะให้พ่อพ่อแม่แม่ได้รับชมแล้วรอข่าวดีข่าวดีนะคะ <laughs> ดีจริงๆนะคะ นี่แหละพ่อแม่เอ้ยนะคะ เมื่อวานนะคะเดินทางนะ ไปด้วยกันนี่เห็นไหมคะลูกสาวนะคะ อืมน่ารักมากๆเลย เห็นลูกมีความสุขเราก็มีความสุขนะคะ ไปแล้วไปแล้วสาวน้อยของเรา อะไรยังไงเอ๊ะอะไรยังไงแอมภูไทยเรคคอร์ดนะคะ <laughs> ภูไทยเรคคอร์ดนะคะลูกสาวแม่แม่ เอฟ ซี บอกว่า ยากระตักไปนะคะน่ารักมากเลยย่ามีหลายช่อง เฟซบุ๊ก เนาะค่ะ อืมต้องมีอะไรสักอย่างแน่นอน นี่วะ ภาษาใต้ <laughs> เอฟ ซี นะคะรอฟังเพลงใหม่จ้านะคะใช่จ้าเยี่ยมเลยคันแล้วมีนัดกับอาจารย์ ก็บอกบอกบอกว่านั้นนะคะ <laughs> มีนัดกับอาจารย์ก็ไม่บอกว่า <laughs> พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ดีใจนะคะเยี่ยมเลยจริงๆ เรารอชมผลงานใหม่ของลูกสาวนะคะพ่อพ่อแม่แม่จ๋า เห็นไหมคะดีใจหลายหลายเด้อ ทุกคนบอกรอฟังรอฟัง น่ารักมากเลยขอบคุณคุณทิพย์มากเลยนะคะ ขอบคุณหลายหลายนะคะ ลูกสาวคนน่ารักของเรายิ้มสดใสเลย อื น่ารักเสมอ แม่แม่ เอฟ ซี รอฟังรอฟัง ลูกสาวคนน่ารัก น่ารักหลายหลายเด้อจ้ะ ข่าวดีแน่ๆนะคะ รอฟังว่าลูกสาวจะเป็นเพลงอะไรเรามาดูกันเด้อ รอชมรอชม ลูกสาวคนเก่ง เก่งทุกอย่างนะคะ เขาเรียกว่าพัฒนาไม่หยุดยั้งก็คือผู้สาวคนนี้แหละจ้ะ น่ารักความน่ารักความเป็นกันเองของลูกสาวนะคะ น่ารักหลายหลาย ยิ้มน่ารักจังครับว่าเสียงเพลง ชอบเสียงเพลง คนนี้ก็งามวันนั้น <laughs> เอฟ ซี แซวลูกสาวศิลปินนะคะ คนโปรดนะจ๊ะ น่ารักจังเลย แม่แม่ เอฟ ซี เรารอนะคะ ข่าวดีนะคะ ลูกสาวนะคะ น่าจะไปบันทึกแล้วนะคะเนาะ น่าจะไปบันทึกเทปเพลงแล้วค่ะ น่ารักมากเลย คนเก่งของแม่แม่ ข่าวดีมากเลย ลูกสาวผู้สาวคนเก่งของเรา เห็นไหมพ่อพ่อแม่แม่ มีอะไรดีๆ <laughs> อำไว้ก่อน อำไว้ก่อนนะจ๊ะลูกสาว <laughs> อำไว้ก่อน อำไว้ก่อน น่ารักมากเลย แม่แม่พ่อพ่อดีใจ ดีใจ รอชมข่าวดีนะคะ และแล้วก็เป็นจริงนะคะเนาะ เขาเรียกว่าไม่มีใครเกินจริงๆ คนเก่งของเรา พ่อพ่อแม่แม่เอ้ย พูดเป็นคำเดียวอันนะ คำอื่นพูด พูดกับผู้สาว หลานสาวคนนี้นะ เป็นหลานสาวนะเนี่ย <laughs> แต่หลานสาว หลานสาวผู้น่ารักนะจ๊ะ น่ารักที่สุด เยี่ยมมากๆเลย ขอลูกสาวดังๆปังๆเด้อพ่อพ่อแม่แม่คลิปนี้แอดยาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจคุณย่าจันหอมสตอรี่นะคะ เอฟ ซี ลูกสาว มมสคนสวยน้องแอมชนทิชาธิดาน้อยแห่งชานุมานสาวน้อยคนเก่งนะคะ สวยเก่งใจบุญน่ารักทุกอย่างนะคะ เป็นคนกันเองผู้สาวบ้านๆนะจ๊ะเรียกว่า ทุกอย่างออกมาจากข้างในเนาะเป็นคนน่ารักเนี่ยปกติ แต่งตัวธรรมดาก็น่ารักนะคะแต่เวลานางออกงานนะนะโอ้เวลาแต่งตัวแต่งองค์ทรงเครื่องโอ้ยน่ารัก เลิศมากเลยจริงๆนะไม่ได้ยกยอนะตามที่ได้เจอตัวจริงสองครั้งแล้วนะก็ประทับใจทุกครั้ง เยี่ยมมากเลยลูกสาวคนเก่ง ขอให้ลูกดังๆปังๆตลอดปีและตลอดไป มีแต่สิ่งดีๆมากมายเด้อเข้ามา มีเพลงเยอะๆนะคะลูกจ๋านะคะ สวัสดีค่ะขอทุกคนมีความสุขนะคะสำหรับคลิปนี้ คนไหนเข้ามากดไลค์ก็ขอให้ร่ำรวยคนไหนยังไม่ติดตามติดตามขอให้รวยๆปังๆโรยความสุขโรยสุขภาพอย่าเจ็บอย่าจนนะคะขอให้มีความสุขไปที่ไหน มีแต่คนรักมากมายเทวดาคุ้มครองนะคะสวัสดีค่ะ